สัปดาห์นี้ที่งาน Cebit สองพันสิบสาม นั้นเป็นจังหวะที่ดีของผมและซีอีกครั้งที่ได้ร่วมพูดคุยกับพันเอกดรเศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณรองประธานกรรมการกสทช.ในประเด็นที่น่าสนใจหลายๆเรื่องทั้งที่มีอยู่ในงานและเรื่องของภารกิจที่จะต้องทำมีเรื่องที่น่าสนใจประเด็นไหนบ้างมีมาฝากกันวันนี้ครับ
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่วันนี้ได้มาเจอพี่มาร์ทท่านเศรษฐพงศ์นะครับในงาน CeBIT สองพันสิบสาม
ครับ
ครับผม
งั้นดีใจเหมือนกันฮะ
ครับผมแล้วก็โดยเฉพาะที่เราได้เข้าไปดูบูธที่เป็นไม่ใช่บูธหลักเป็น pavilion ขนาดใหญ่มโหฬารมากนะครับ ซึ่งก็เป็นการยกตัวอย่างให้เราเห็นว่าการต่อยอดของนวัตกรรมทางด้านการสื่อสารมันไม่ใช่แค่เพียงแค่โทรศัพท์มือถืออย่างที่เราเข้าใจต่อไป
ไม่ใช่แค่การพูดคุยกันแล้วแต่เป็นการให้บริการทุกรูป
ใช่
อื่น
แบบมันจะไปเชื่อมโยงกับธุรกิจทุกธุรกิจ
ๆค่ะ
ครับ
ใครจะไปเชื่อว่าซิมการ์ดมันจะเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้
เปลี่ยนมากเปลี่ยนมาก
อืม
Vodafone นี่เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ประเทศ
ในใน วอเตอร์โฟนนี่ลงทุนทั่วโลกครับ
ทั่วโลกใช่ไหม
แต่ในยุโรปเขาก็จะเป็นในยุโรปกับในอเมริกา
ครับ
อืม
จะเป็นโอเปอเรเตอร์รายใหญ่
การที่โอเปอเรเตอร์รายใหญ่ๆ สามารถให้บริการสาธารณประโยชน์แบบนี้ได้ในประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องใช้การลงทุนมหาศาลอยู่ไหมการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐจะต้องทำยังไงจะออกไปถึงแบบโอเปอเรเตอร์บ้านเราจะทำแบบนี้ได้ไหมดีกว่าผมถามตรง
ทำได้เนื่องจากว่ามันไม่ใช่การลงทุนโอเปอเรเตอร์อย่างเดียวแต่ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องเขาจะเข้ามาจับมือกัน
ครับ ครับ
อืม
จริงๆโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานไว้แล้วเ
ครับ
ค่ะ
พียงแต่ว่าจะต่อยอดเป็น value added หรือการเพิ่ม
เอาไปใช้อะไรว่างั้นเถอะ
ใช่เอาไปใช้อะไรเพราะจริงๆเขาก็ส่งรูปได้อยู่แล้วเขาไม่ได้เดือดร้อน
อืม นั่นหมายถึงคนที่เป็นเอกชนหรือเป็นเอ่อสมมติเป็นวัยรุ่นที่คิดแนวคิด
ครับ
Tech Startup แบบใหม่ที่เป็นบริษัทที่คิดว่าน่าจะไปต่อยอดกับโอเปอเรเตอร์พวกนี้เขาก็เปิดโอกาสให้พวกเราทำเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอีกหน่อยพลังอำนาจของคนที่มีวิธีคิด ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ
นี่แปลกใหม่
จะสามารถทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนคนเดียวอาจจะคิดอะไรที่แปลกใหม่มากๆจนกลายเป็นตั้งบริษัทจากเล็กๆกลายเป็นบริษัทใหญ่ๆได้
ค่ะ อืม
ขอขอขโมยคำพูดนี้เลยคนอะไรที่คิดอะไรที่แปลกใหม่เนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นสตาร์ทอัพอะไรบางอย่างไปสู่อนาคตได้
ใช่ สมสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีเงินเยอะมาก
ครับ
ถึงจะลงทุนได้แต่สมัยนี้
ทำไม่รวยไม่มีทางต่อยอดได้
นะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้โทรคมมันไปถึงมือคนทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่มีนวัตกรรมแนวความคิดอะไรใหม่ๆสามารถที่จะสร้างอะไรใหม่ๆอย่างน้องซีเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ๆคนก็ไปดู YouTube ของเขาเป็นล้านๆเป็นแสนๆคนเอ๊ะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะที่ได้
ทั้งที่เป็น
มันก็เกิดขึ้นได้
ดู
ผู้หญิงคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็จะสร้างพลังทางสังคมได้ก็เหมือนกันใครคิดซอฟต์แวร์แปลกๆใครคิดวิธีคิดในการทำธุรกิจใหม่ๆได้เนี่ยคนหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นบิลเกตก็เป็นตัวอย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะลืมตาอ้าปาก แล้วก็มีธุรกิจที่น่าสนใจที่เปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน
ก็มีโอกาสที่จะคิดอะไรใหม่ๆได้
ผมผมก็เลยมีคำถามปิดท้ายว่าไหนๆก็จะจบงาน
อืม
CeBIT สองพันสิบสาม ไปเป็นไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วสำหรับเราณปัจจุบัน พี่มัดคิดว่าเรา โดยรวมแล้วเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยหลังจากเรามีการประมูล สามจี แล้วก็ สี่ แล้วก็อื่นๆเนี่ยปีนี้จะผ่านไปได้สวยงามแค่ไหนและมีกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็จริงๆการประมูลที่ผ่านมาในคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากแต่ก็ผ่านไปได้นะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของโลกมันเร็วจนทำให้วิธีคิดต่างๆในอดีตไม่สามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้ก็เหมือนการประมูลคลื่น
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นวิธีการประมูลหลักสากลแต่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ครับ
อืม
ก็วิธีคิดเก่าๆก็กลายเป็นว่าการประมูลนี่มันแปลกประหลาดหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆก็ทำกันทั่วโลกก็เหมือนกันในวันนี้
อืม
ครับ
เรามาเห็นในสิ่งที่ไม่มีในประเทศของเรา
อืมไม่มี
ค่ะ
ใช่ไหมนั่นก็หมายความว่าอะไรแปลว่าเราต้องคิดใหม่แล้วว่าประเทศของเราใน
ถูก
ยังขาดอะไร
เวลาจะขับเคลื่อนในข้างหน้าเนี่ยต้องมีวิธีคิดใหม่ๆ
อืม ครับ
อืม
ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ค่ะ
อันนี้สำคัญ
ครับ
อย่างนี้ดูแล้วฝากกสทชน่าจะมีงานเยอะเป็นพิเศษนะคะในปีนี้ไปจนถึงปีอื่นๆต่อไป
งานเยอะมากงานเข้า
ฮะ
ในข้างหน้ามีความหนักใจบ้างไหมคะว่าบทบาทของกสทชต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆด้วย ความ ยุ่งยากของงานเนี่ยมันไม่ใช่ยุ่งยากที่ทางเทคนิคทางเทคนิคเนี่ยเราใช้ความรู้ในการ
ครับ
ในการสร้างมันขึ้นมาแต่ความเข้าใจของประชาชน
อืม
ของพี่น้องประชาชนหรือการสนับสนุนจากภาคประชาชนเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อการพัฒนาประเทศโดยรวมไม่ใช่ทำเพราะกสทช.หรือส่วนตัวของเรา
ครับ ครับ ครับ
นั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนที่พามาดูเนี่ยจะได้ให้คนในประเทศเราได้เห็นว่าประเทศอื่นๆหรือประเทศในโลกที่เขาพัฒนาแล้วเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้ว
ครับผม
ค่ะ
นะ
แล้ว
ขอบคุณพี่มาเช่นเดียวกันที่มาด้วยกันแล้วก็จะได้ไอเดียว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มันสามารถทำได้ในประเทศเราและอะไรที่ประเทศเรายังขาดอยู่บ้างเนาะ
พี่มัด ที่แน่ๆนะครับผมแบบซีเนี่ยจะต้องรบกวนพี่มาร์ทอีกอย่างแน่นอนครับผมจะคอยติดตามไปเรื่อยๆไปเจอที่ไหนจะขอเข้ามาพูดคุย
อืม
แล้วเอานำเรื่องราวของนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมทั้งภายในประเทศและรอบโลกมาฝากให้กับทุกๆคนณที่นี่
มีคำถามสุดท้ายค่ะพี่จอน
เชิญ
สรุปแล้ว สี่จี จะประมูลปีนี้ไหมคะ
ปีนี้เนี่ยก็คงยังไม่ประมูลแต่ต้องมีการเตรียมการในการเปลี่ยนผ่านในการหมดสัญญาสัมปทาน
อ๋อ
เราเตรียมการในการประมูลไม่เกินปลายปีหน้า
ครับ
ฟันธง
ฟันธง
มาน้อง
เดี๋ยวกลับไปคุยกันต่อที่ประเทศไทยครับพี่มาร์ทวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เอ๊